สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่เคารพรักกันสุผู้สุคน ขนมจีนน้ำยากะทิข้นๆ เลยจ้า ปื๊ด มาข้นแฮงแท้บาด ฮอดตาข้น ฮอดตาอันข้นจนว่าอันแปะสิบ่มีน้ำแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ปื๊ดโถ มาจ้ะ มา 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มไป ป๊าดโถ น้ำแม่มาข้นดีแท้ โอ้ย แซ่บแฮง โอ้ย ข้นดีครับ แซ่บแฮง หมดแล้ว ใส่มือเดียวบ่ได้เลยตัวนี้ เส้นก็เหนียวครับ ครับ ว้าย <laughs> พันเส้นบ่ได้เลยค่ะ มันเหนียวแฮง ไป ทั้งกินทั้งมีคนร้องเพลงสู่ฟังได้เดี๋ยว <laughs> จะไม่มีความสุขชีวิต เหนียวดีคักเส้นข้าวปุ้น หมุนไปหมุนมาปานนั้นโต๊ะจีนแท้บุเนาะ ถาดก็ได้ บ่ทันอิ่มนะคะ รถเพิ่นมาแผ่อีหยังบุ เดี๋ยวต้องได้ปิดคลิปซะก่อนเนาะ <laughs> เพิ่นมาแผ่พุ่นนี่ล่ะ เดี๋ยวสิกินให้มันเบิดอยู่ ค่ะ เดี๋ยวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ